การขับเคลื่อนกิจกรรมศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลมะนังยง กิจกรรมที่ 1 ประชุมคณะกรรมการ เพื่อให้สามารถสร้างการรับรู้ การปรับปรุงคำสั่ง และการจัดทำแผนการขับเคลื่อนกิจกรรม 2. กิจกรรมส่งเสริมการออม และพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อจะทำให้ประชาชนในพื้นที่มีเงินออม และสามารถฝึกทักษะอาชีพทำขนมได้ 3. กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านอาโห ซึ่งใช้เส้นทางอาโหลางา โดยระยะทาง 200 เมตร ในการทำเส้นทางสาธารณประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร 4. การส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารในศาสนสถาน โดยใช้สุเหร่าอาโห เป็นศาสนสถานที่เป็นต้นแบบในการดำเนินกิจกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 5. การส่งเสริมการปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในสถานศึกษา โดยโรงเรียนบ้านชะออกเป็นโรงเรียนต้นแบบในการดำเนินกิจกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 6. ส่งเสริมและสาธิตกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครัวเรือนสามารถบริหารจัดการชีวิตตนเองได้อย่างเหมาะสมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 7. การจัดทำแผนพัฒนาตำบล เพื่อให้สามารถนำไปใช้และบูรณาการร่วมกันกับภาคีการพัฒนาในการนำไปยกร่างแผนพัฒนาตำบลได้ 8. การจัดทำเวทีประชาคม สร้างการรับรู้และมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตย เพื่อสร้างการรับรู้และมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ตามระบอบประชาธิปไตย 9. กิจกรรม 1 ผู้นำอช 1 ครัวเรือนยากจน โดยผู้นำอช จะไปช่วยการบริหารจัดการชีวิตตนเองของครัวเรือนตกเกณฑ์ ให้ดำเนินตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 10. การเยี่ยมครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP โดยการเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจครัวเรือนที่ตกเกณฑ์หรือด้อยโอกาส